เปิดเรื่องมามันก็ได้โชว์ให้เห็นเลยว่ากำลังมีคนเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่เป็นเหมือนหุ่นยนต์แต่ขอเรียกว่ากันพาแล้วกันนะกันพาหรือกันพาไม่รู้เหมือนกันอะกันพานั่นแหละมีผู้หญิงคนนึงผมจะเรียกเขาว่า น้องหัวน้ำตาลแล้วกันนะเพราะว่าเขาก็คือหนึ่งในตัวดำเนินเรื่องแล้วกันน้องหัวน้ำตาลเนี่ยก็มีกันพาของตัวเองนะเป็นกันพาตัวสีเหลืองอ่ะเขากำลังเล่นอยู่น้องก็เลยเอาวางกันพาของตัวเองแล้วก็เริ่มแข่งเลยมันเหมือนว่าจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะสองฝั่งอ่ะไอ หัวน้ำตาลนี่ไม่รู้อยู่ฝั่งไหนรู้แค่อย่างเดียวคือมันหุ่นยนต์ตัวสีเหลืองนั่นแหละมันก็สู้กันนะน้องหัวน้ำตาลนี่ก็เก่งมากนะสามารถล้มคู่ต่อสู้ได้เยอะมากแบบเก่งมากๆเลยแล้วน้องก็พูดว่าฉันน่ะชอบกันพาเป็นที่สุดเลยแล้วจู่ๆเขาสู้ไปสู้มานะก็เหมือนแบบ อะไรมันศัตรูมันเยอะแล้วทีมแม่งก็กากด้วยไอ้เหี้ยแล้วน้องแกก็โดนแบบเหมือนมันเยอะเนาะกระสุนก็ผ่านเต็มไปหมดเลยแขนมันก็นู่นนี่พังมั่งแต่สุดท้ายแล้วน้องแกก็ไปเจอกับตอมันเป็นหุ่นยนต์ซามูไรตัวสีแดงขนาดใหญ่มายืนแบบโผงๆโจ้ๆเลยไอ้น้องนี่ก็สิ้นหวังนะเว้ยแต่ว่าถึงแม้วาระสุดท้ายน้องแกก็สู้ไงแต่สุดท้ายก็แพ้ดูจากขนาดตัวก็อยู่แล้วล่ะ เปิดมาก็มีเด็กหนุ่มผมแดงคนนึงอ่ะเขากำลังทะเลาะวิวาทกับชายหนุ่ม3คนอยู่ชายหนุ่ม3คนนั้นดูท่าหน้าทรงแล้วน่าจะเป็นกุ้ยจิกโกที่เข้าจะมาไถเงินเด็กที่กำลังเข้าเมืองกรุงอยู่แน่ๆเลยแต่ก่อนอื่นไอเด็กผมแดงเนี่ยมันมีชื่อว่าคามิกิคุงหรือเรียกสั้นๆว่าพระเอกนั่นเองไอคามิกิคุงเนี่ยมันก็เก่งมากเลยนะมันสามารถล้มผู้ชาย3คนได้รู้แค่ตัวคนเดียวไอ้ห่านี่ควรจะไปประกวด MMA มากกว่าแบบกว่ามันเป็นเด็กม.ปลายนะเนี่ย ใช่มันก็ได้ถามว่าเคยเห็นคนในรูปนี้ไหมไอ้พระเอกเนี่ยมันก็โชว์รูปเลยนะเว้ยมันเป็นมันตอนเด็กกับผู้หญิงคนนึงผู้หญิงคนนี้สวยมากจนไอ้โจรมันบอกว่าอุ้ยคนนี้แฟนพี่เหรอไอ้พระเอกมันก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่พอพระเอกมันก็จะได้อะไรไปมากกว่านี้จู่ๆพี่ตำรวจก็มาไอ้พวก3คนเนี่ยที่มันนอนแอ่งแมงอยู่มันก็รีบคลานไปหาตำรวจแล้วนะแล้วก็บอกว่าตำรวจครับช่วยผมด้วยอาหานี่มันจะทำร้ายผมตำรวจก็มาจาก1กลายเป็น2มาจาก2ก็กลายเป็น3มาจาก3ก็กลายเป็น4มาทั้งโรงพักเลยเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคนมันก็มามุงดูกันเต็มเลยนะเอ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตัดภาพมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเหมือนว่าผอ.เขาจะประกาศอะไรสักอย่างนี้แหละประกาศไอ้เรื่องน่าจะเป็นเรื่องการชิงชนะเลิศในการต่อกันพานั่นแหละแล้วก็มีคนนึงอ่ะมันเป็นไอ้หัวฟ้านี่แหละมันได้มันไปแข่งขันต่อกันพานี่แหละเหมือนว่าไอ้หัวฟ้าเนี่ยกับน้องหัวน้ำตาลเนี่ยจะรู้จักกันแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปรู้แล้วกันว่าเขามีประวัติอะไรกันสองคนนี้พอผอ.พูดเสร็จทุกคนก็แยกย้ายไปทำภารกิจของตัวเองต่างๆนานาแต่ว่าน้องหัวน้ำตาลเนี่ยก็เดินเดินไปแล้วก็เจอคนนึงก็เหมือนเป็นรุ่นพี่ผมจะขอเรียกไอ้ห่านี่ว่าไอ้แว่นแล้วกันไอ้แว่นก็บอกว่าเธอสนใจไหมที่จะมาเข้าชมรมกันพาของเราไอ้แว่นเนี่ยมันเป็นประธานชมรมต่อกันพานะมันก็ชวนน้องหัวแบบไอ้หัวน้ำตาลเนี่ยมาว่ามาเข้าชมรมมันไหมแล้วน้องหัวน้ำตาลก็บอกว่าขอปฏิเสธค่ะเพราะว่าน้องหัวน้ำตาลเนี่ยมีชมรมอยู่แล้วและชมรมที่น้องอยู่ก็คือกัน การพาอะไรสักอย่างเนี่ยไฟเตอร์ใช่กันพาไฟเตอร์แล้วไอเฮียแว่นก็บอกกับน้องว่าอุ้ยชมรมของเธอจะถูกยุบอยู่แล้วทำไมเธอไม่มาเข้าร่วมชมรมของเราล่ะ ไอหัวน้ำตาลเนี่ยไอน้องหัวน้ำตาลเนี่ยก็จิตใจมุ่งมั่นหลายเด้อเขาจะไม่มีความเปลี่ยนอุดมการณ์เด็ดขาดแล้วไอแว่นเนี่ยมันก็ได้เผยอีกว่ากันทาเนี่ยกันทาหรือกันพาเนี่ยที่จริงแล้วเราไม่ควรเอามาสู้กันเลยนะเพราะว่าความสนุกของกันพาที่แท้จริงเนี่ยก็คือการต่อให้มันสวยงามนี่แหละการเล่นที่แท้จริงไม่ใช่เอาไปสู้กันแล้วกันพาก็พังมั่งเหมือนตอนแรกเนี่ยไอตอนแรกที่เปิดเรื่องมาเนี่ยเหมือนว่าเขาจะมีกลิ่นบรรยายว่าการ damage หรือว่าพลังโจมตีระดับ A นี่แหละน่าเดาน่าจะเป็นความเสียหายของโมเดลนะดูจากทรงอ่ะที่เขาบอกไอ้แว่นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแบบพวกเจ้าระเบียบเนาะเห็นหุ่นกันพาเองพังไม่ได้ไงก็เลยไปพูดกับน้องหัวน้ำตาลน้องหัวน้ำตาลก็เมินเฉยๆแล้วก็บอกว่าขอบคุณงั้นขอตัวก่อนนะรุ่นพี่ ภาพมาที่แห่งหนึ่งมันมีเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งอะสวยมากเลยอยู่ในห้องเรียนกำลังคุยกับเพื่อนของเธออยู่เลยแล้วจู่ๆเสียงประกาศก็ขึ้นก็เรียกขึ้นว่าให้เธอคนนี้ไปหาที่ห้องพักครูหน่อย ตัดภาพมาดิไอ้พระเอกของเรามันก็อยู่ที่โรงพักนะก็มีตำรวจ2คนนะถามว่านี่คือการทะเลาะวิวาทใช่ไหมไอ้พระเอกมันก็แถนู่นแถนี่ไปเพราะว่าไอ้พระเอกมันก็บอกไปว่าไอ้3คนนั้นอะมาหาเรื่องมันก่อนเองมันก็เลยป้องกันตัวตามกฎหมายแล้วไอ้ตำรวจมันก็ถามว่าตัวคนเดียวนี่นะทำไมเอา3คนลงจังเก่งเหรอมีของดีเหรอจากวัดไหนพระเอกก็บอกว่าไม่ใช่หรือว่าคุณตำรวจจะเอากับผมล่ะเฮ้ย ไอ้ตำรวจก็บอกว่าเป็นคาราเต้เหรอไอ้พระเอกก็บอกว่าไม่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 ไอ้พระเอกมันเป็น ไอ้พระเอกอ่ะมันเรียนสำนักวิชาการต่อสู้ จิเกนฮาโอริวจิเกนฮาโฮริวนี่แหละไม่รู้ออกชื่อเสียงหรือเปล่าเพราะว่าส่วนตัวผมมันก็บอกใช่คนญี่ปุ่นเด้อไอ้ตำรวจมันก็เออไปแล้วจู่ๆอ่ะใครก็มีตำรวจคนนึงเดินมาบอกว่าโอ้โหเธอนี่อยู่ตัวคนเดียวเหรอแล้วว่าไอ้ตำรวจคนนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีผู้ปกครองมารับนะแล้วไหนผู้ปกครองของเธอล่ะไอ้พระเอกก็บอกว่าผู้ปกครองเหรอแต่จู่ๆไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะที่ถูกผอ.เรียกตัวไปน่ะก็มาเขาสวยมากเลยนะที่จริงแล้วไอ้ยังจำได้ไหมตอนที่ไอ้พระเอกอะมันอยู่กับกุ้ยแล้วก็ให้เห็นรูปอะไอ้คนในรูปนั่นแหละคือพี่สาวมันตำรวจเห็นก็โอ้โหนี่มันคนหรือนางฟ้าเนี่ยงามแท้จะแล้แล้แล้เลยไอ้ตัวไอ้พี่เขาจะเรียกว่าพี่สาวพระเอกแล้วกันพี่สาวพระเอกก็บอกว่าโอ้โหอยู่นี่เองไอ้พี่สาวเนี่ยก็พาพระเอกมันไปโรงเรียนเลยนะ ตัดมาที่ห้องพักครูนะตอนนี้น้องหัวน้ำตาลเนี่ยกำลังคุยกับคุณครูเรื่องชมรมหรือเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้คือพระเอกแม่งมาด้วยพระเอกมันก็บอกว่าผมชื่อคามิกิคุงครับหรือเรียกว่าคามิกิก็ได้หรือไม่ก็ไอหัวแดงก็ได้เพราะผมหัวแดงแปลกประหลาดกว่าใครเขาเลยอาจารย์น่าจะจำได้อยู่อาจารย์มันก็บอกเอ๊ะเธอเป็นใครไม่คุ้นหน้าเลยไอ้พระเอกก็บอกว่าผมคือเด็กใหม่ที่จะเข้ามาครับตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแต่ว่าผมไปฝึกสำนักกับอาจารย์ในป่าเขาเหลียงซานมาครับ พอคุณครูได้ยินคุณครูแม่งก็ตกใจแล้วก็ด่าไปชุดใหญ่แล้วว่าทำไมเดือนที่แล้วยังไม่มาอีกโหคุณครูนี่ก็ยุ่งมากเลยไปเตรียมเอกสารก็ไปนู่นไปนี่นะจนเหลือแค่น้องหัวน้ำตาลกับน้องหัวแดงอ่ะสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันในห้อง2 ต่อ 2ในห้องพระครูนะเพราะคนอื่นเขาก็ไปสอนกันหมดแล้วน้องหัวน้ำตาลเนี่ยก็แนะนำตัวแล้วก็บอกว่านายมีชมรมยังไอ้พระเอกก็บอกว่าผมมีชมรมที่อยากจะเข้าแล้วครับก็ชมรมคาราเต้พวกเนี้ยไอ้นางเอกก็บอกว่าไม่มีหรอกโรงเรียนเนี่ยไม่มีชมรมการศิลปะการต่อสู้เลยพอไอ้นางเอกมันได้ยินหูก็ผึ่งปุ๊บเอ๊ะ ชมรมกูยังไม่มีคนเข้าเลยนี่วะ มึงเสร็จกูแน่พระเอกไอ้พระเอกก็งงไอ้ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นไอ้ผู้เอน้องหัวน้ำตาลก็บอกว่าสนใจจะเข้าชมรมกันพาไฟเตอร์กับฉันไหมล่ะไอ้พระเอกก็ตกใจไอ้กันพาคืออะไรวะไอ้นางเอกมันก็ตกใจยิ่งกว่าฮะ เด็กผู้ชายทั่วโลกควรจะรู้จักกันพาสิไอ้เฮียนี่หรือว่าแม่งมาจากต่างโลกวะเนี่ยไม่รู้จักได้ไงเนี่ยไอ้นางเอกไอ้หัวน้ำตาลแล้วกันนะก็เลยถามกับพระเอกพระเอกว่าไม่รู้จักจริงๆเหรอไอ้พระเอกก็บอกว่าไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยพระเอกหัวน้ำตาลก็เลยชวนไอ้พระเอกเนี่ยไปที่ชมรมกันพาไฟเตอร์ซะเลย ตัดภาพมาที่เหมือนจะเป็นชมรมหรือว่าห้องเล็กๆห้องนึงอ่ะที่แบบอยู่ในหลืบเลยนะหน้านี่ก็เป็นชมรมกันพาไฟเตอร์นะภายในห้องนะก็จะมีเป็นเหมือนไอ้โต๊ะที่เราเห็นนั้นตอนเปิดเรื่องนั่นแหละเหมือนที่ในแข่งอ่ะไอ้นางเอกไอ้หัวน้ำตาลก็บอกพระเอกว่านี่แหละคือการพาไฟเตอร์ไอ้นางเอกอ่ะเอ๊ะทำไมกูชอบเรียกว่านางเอกวะหรือว่ามันคือนางเอก งั้นผมขอเรียกว่านางเอกไปเลยแล้วกันไอ้นางเอกเนี่ยก็เลยเอาหุ่นยนต์สีเหลืองๆมาเนี่ยหุ่นยนต์สีเหลืองที่มันแข่งตอนแรกที่มันแข่งแพ้ไปโชว์ให้พระเอกดูไอ้พระเอกก็แบบว้าว กูช่วยด้วยกูไม่อยู่แล้วชมนี่มันชมรมของเล่นนี่นะไม่เห็นสนุกตรงไหนเลยไอ้นางเอกมันก็ดึงฉุดกระชากไม่ให้ไปไหนนะแล้วก็ตัดภาพมาอีกทีนึงไอ้พระเอกนี่แม่งก็ถูกมัดไว้กับเก้าอี้แล้วไอ้หัวน้องนางเอกเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูว่ากันพาไฟเตอร์มันเป็นยังไงไอ้นางเอกเนี่ยก็เลยเอากันพาของตัวเองอะไว้ตรงสนามแล้วก็ขึ้นเป็นแบบภาพโฮโลแกรมเหมือนจริงมากพระเอกก็บอกว้าวนี่นั่นเหรอกันพามันจึงสวยงามอะไรขนาดนี้แล้วนางเอกมันก็โชว์นะโชว์นู่นโชว์นี่อะไรของมันนั่นแหละและไอ้พระเอกมันก็ตกใจโอ้ยโคตรเท่เลยครับพี่ผมอยากจะเล่นมั่งอ่ะแล้วจู่ๆนะก็มีเหมือนหุ่นกระป๋องตัวนึงอ่ะไม่ต้องสนใจหรอกคนก็คงรู้ชะตากรรมของมันแล้วไอ้หุ่นกระป๋องนี่น่าจะเป็นเศษเหล็กแถวๆนั้นแหละพระเอกก็โอ้โหเกมมันนั่งหนุกเหลือเกิน พอไอ้พระเอกเห็นพระเอกก็สนใจไงอยากจะเข้าไงสองคนนี้ก็เลยตกลงกันที่จะเข้าร่วมชมรมด้วยกัน ไอ้นางเอกเนี่ยพอได้พระเอกเข้ามาในชมรมแล้วใช่ไหมไอ้นางเอกก็ให้พระเอกมันไปเลือกกันพาของตัวเองไอ้นางเอกก็บอกว่าเลือกตัวไหนก็เลือกเลยไอ้พระเอกก็ น้ำมันมือกูละทีนี้ไอ้พระเอกมันก็ซนเลยของมันนะมันก็ไปเจอกับถ้วยรางวัลถ้วยหนึ่งนะมันเขียนว่าเลนจิ แชมป์ปีที่7ใช่ไอ้พระเอกมันก็ด้วยความซนออกมาเนาะ มันจะมีตัวฐานของมันอะเป็นฐานที่รองไอ้ถ้วยรางวัลอยู่อะมันก็เปิดได้เว้ยพระเอกก็เปิดดูมันมีกันทาตัวหนึ่งเป็นกันทาตัวสีดำทมิฬเลยนะโอ้โหโคตรเท่เลยแต่เสียอย่างเดียวดูท่าน่าจะหนักมันน่าจะอ้วนไปหน่อยตัวนี้เนี่ยโอ้โหคนละเรื่องไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้พระเอกมันก็โชว์ให้ไอ้นางเอกกันแต่ก็ถามว่าได้กันทาหรือยังพระเอกก็โชว์นี่เลยไอ้ดำเนี่ยไอ้ดำที่อยู่ในมือเนี่ยไอ้นางเอกก็บอกว่าโอ้โหรูตัวนี้มันมีชื่อว่า มันชื่อว่าโดมนะมันเป็นหุ่นยนต์เกราะหนักพอไอ้พระเอกได้ยินว้าวอู้ทำไมมันเท่จังเลยอ่ะพอไอ้นางเอกเห็นนางเอกมันก็ตังหงิดตังหงิดใจนะว่าชมรมของมันมีไอ้โดมนี่ด้วยเหรอวะ พอไอ้นางเอกนั้นก็ช่างมาเหอะไอ้นางเอกเนี่ยก็เลยพาพระเอกเนี่ยไปเล่นพอให้พระเอกมันลองสตาร์ทเครื่องเสร็จพระเอกมันก็มันมือใหญ่เลยมันก็แบบชี้ดูแบบ มันก็เลยแบบโอ้โหมีระบบไอ้ภาคพื้นดินด้วยเหรอนึกว่ารถถังมันก็เล่นไปเล่นมาใช่ไหมพอมันซนอะไรของมันไปเสร็จปุ๊บไอ้นายเอกก็ตะโกนขึ้นว่าเฮ้ยพระเอกไอ้ผมแดงอย่าไปไกลกว่านี้นะเพราะไอ้พระเอกผมมันได้ยินก็งงเอ๊ะทำไมไปไกลกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันเป็นแบบเหมือนจะสุดขอบโต๊ะแล้วไงไอ้หุ่นพระเอกมันก็เลยหล่นปุ๊บพอมันหล่นเสร็จทั้งสองคนอ่ะก็กำลังจะไปรับหุ่นใช่ไหมแล้วก็เกิดฉากนี้ขึ้นมา
เพียงสบตาเท่านั้น
เพียงสบตาเท่านั้น ก็รู้ว่าเป็นอย่างไร อย่างตาตึงในฝันเฮ้ยไม่ใช่พอสองคนเนี่ยมันก็ค้าเขินๆกันหน่อยนะแต่พวกมันสองคนเนี่ยไม่รู้ซะเลยว่าไอ้แว่นเนี่ยมันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเลยไอ้แว่นมันก็บอกว่า เฮ้ยนี่เหรอนี่คืออุบัติเหตุใช่ไหมไอ้นางเอกก็บอกว่าใช่ใช่นี่คืออุบัติเหตุไอ้แว่นมันก็เลย อุบัติเหตุก็อุบัติเหตุวะ แล้วไอ้แว่นเนี่ยก็บอกว่านี่น่ะเหรอ นี่น่ะเหรอคนที่จะเข้าชมรมของเธอน่ะโอ้โหนี่มันยากขนาดต้องเอามือใหม่มาเลยไงพอไอ้พระเอกได้ยินมันก็ยั่วไงแม่งแบบก็เลยพูดกับไอ้แว่นว่าอ้าวงั้นมึงกับกูมา battle กันไหมล่ะอ้าวไอ้แว่นก็บอกได้ดีได้ดี แต่ว่าก่อนอื่นไอ้แว่นมันก็พูดว่าถ้าชมรมของเธอน่ะไม่มี3คนน่ะเขาจะยุบชมรมทิ้งนะ เพราะว่าไอ้นางเอกเนี่ยมันมีความฝันอย่างหนึ่งคือมันจะไปแข่งกันทาไฟเตอร์แล้วการแข่งกันทาไฟเตอร์เนี่ยมันต้องมี3คนขึ้นไปตอนนี้มี2คนและขาดอีกคนนึงแต่ว่าไหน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 ไอ้แว่นมันก็มาแล้วไอ้แว่นอ่ะมันก็มีเงื่อนไขว่าถ้ามันชนะเนี่ยมันจะยุบชมรมทิ้งแต่ถ้ามันแพ้มันก็จะต่ออายุชมรมให้จนครบ3คนพอไอ้นางเอกได้ยินเนี่ยมันก็ตกลงไง พวกเขาสองคนก็เลยจะสู้กันนะคอยนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็อยู่ด้วยกันเขาก็เริ่มสตาร์ทเล่นกันขึ้นพอสตาร์ทเสร็จพระเอกก็เปิดมายิงบาซูก้าใส่ไอตัวกันทาของไอ้แว่นแล้วนะกันทาของไอ้แว่นนั้นรูปร่างมันจะเป็นเหมือนตั๊กแตนนะตัวสีเขียวๆนะมันจะชื่อว่าอินเน็กนะดูจากที่เขาเรียกกันนะมันเท่แล้วทีเดียวเลยน่าจะเป็นแบบการทาแบบสายแบบว่องไวอะไรเงี้ยเหมือนตั๊กแตนสีเขียวเท่ดีผมชอบสีเขียวนะจะพูดทำไมวะเนี่ย โดยที่พระเอกมันเป็นมือใหม่ไงพระเอกมันก็เลยยิงบาซูก้าพลาดไงแล้วก็ไอในจังหวะนั้นอ่ะไอตัวไอแว่นเนี่ยมันก็เห็นช่องโหว่ไงมันก็เลยพยายามที่จะเอาไอดาบของมันแทงพระเอกไงแต่ว่าน้องนางเอกเนี่ยก็เลยมาบังการโจมตีของไอ้แว่นได้ไอ้แว่นก็น้อยแน่มึงรักกันมากใช่ไหมก็ตายไปพร้อมกันนี่แหละมันก็เลยจะโจมตีทั้งสองคนเลยไงแต่พระเอกเนี่ยโดยที่มันเป็นไอ้สำนักอะไรสักอย่างนี่แหละมันก็เลย สามารถปัดป้องการโจมตีของไอ้เขียวได้อย่างสุดยอดมากดูจากฉากนี้แล้วน่าไอ้พระเอกนี่มันโคตรเก่งเลยแม่งเก่งได้แค่ฉากนี้ฉากเดียวแหละดูจากทรงแล้วน่ะ ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็หมุนสเต็ปหนึ่งทีแล้วก็ใช้ดาบฟันไปที่ไอ้เหี้ยไอ้อะไรนะหุ่นมันชื่อแม่งเรียกยากว่ะอินเน็กใช่อินเน็กจนแพ้ไปเลยนะไอ้พระเอกมันก็ดีใจไงเย้กูชนะแล้วแต่อย่าลืมไปสิว่ามันสู้กันสองคนกับหนึ่งคนมันไม่แฟร์หรอกเพราะว่าจู่ๆก็มีลูกกระสุนไหลปริศนามายิงผ่านไหล่ของพระเอกหรือยิงตรงไหนไม่รู้ที่รู้พระเอกโดนยิงเปี้ยง ไอ้พระเอกเห็นก็บอกว่าเล่นดีเผลอนี่มาไอ้คนที่ยิงนั่นก็คือไอ้ผมน้ำเงินไงที่ได้แชมป์ต่อกันพาไอ้ที่เมื่อเช้าที่บอกเมื่อกี้ ไอ้นางเอกเนี่ยก็เหมือนจะรู้จักกันนะแล้วก็บอกว่านายมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยพอไอ้แว่นเห็นว่าไอ้ฟ้าไอ้หัวฟ้าเนี่ยมันมาช่วยมันก็ดีใจใหญ่เลยมันก็บอกว่าไอ้หัวฟ้าช่วยพี่ด้วยพี่โดนมันรังแกไอ้หัวฟ้าก็เลยได้แหละลูกพี่มันก็อยู่บนโขดหินนะมันใช้เป็น sniper นะ ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็หลบได้ไงมันก็หลบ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 พอมันหลบเสร็จมันไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เลยใช้วิชาส่วนตัวมันก็คือไอ้นั่นแหละไอ้สำนักเจเกนฮาโชริวของมันน่ะมันก็เลยทิ้งอาวุธไปจนใช้มือเปล่าไงใช้มือเปล่าสู้กับสไนมึงคิดดูไอ้เหี้ยเอ้ยใครมันจะไปชนะวะพอไอ้แว่นเห็นว่าเฮ้พระเอกแม่งมือใหม่จริงๆไงเหี้ยใช้หมัดเปล่าจะไปสู้ sniper ได้ไงมันก็หัวเราะไงกาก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 มึงโง่หรือเปล่าวะมึงทิ้งอาวุธตัวเองนะใช้หมัดเปล่ามันจะไปชนะได้ไงไอ้พระเอกก็บอกว่าไม่ร้องไม่รู้เพราะว่ากันทาของฉันมันกำลังเรียกร้องร้องร้องพระเอกมันก็พุ่งตัวเข้าไปเลยแต่จังหวะนั้นก็เปียง รูโบอย่างกับโลนัท ใช่พระเอกแม่งโดนยิง ตกโหวเลย แต่ว่า เอกนั้นก็เหมือนจะสัมผัสได้อะไรบางอย่าง จู่ๆ กันทาของพระเอกนั้นก็เปลี่ยนเป็นกันทาอีกตัวหนึ่ง ไอ้นางเอกก็ตกใจว่าฮะกันทาอยู่ในกันทาอีกทีนึงเหรอกันทาหรือกันพาไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือหุ่นของพระเอกนั้นมีชื่อว่าบิลบอนนิ่งกันดั้มดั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 มโคตรเท่เลยไอ้พระเอกอะพอมันได้ร่างใหม่มาแล้วมันก็จะเข้าไปต่อยกับไอ้นั่นไอ้หัวฟ้าน่ะมันก็เลยจะเอาหมัดของมันน่ะหมัดของมันน่ะต่อยไปที่กันดั้มของไอ้หัวฟ้ามันชื่อกันดั้มอะไรไม่รู้นะมันไม่ได้บอกชื่อมาเดี๋ยวหลังๆก็น่าจะรู้แหละมันก็จะต่อยกันเลยแต่จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างมาทำให้การแข่งขันล่มทันทีทีตึ้ง พี่สาวของพระเอกอะมาเรียกตัวให้พระเอกอะไปเรียนได้แล้วคุณครูแม่งตามหาทั่วโรงเรียนแล้วเนี่ยมึงมาซนที่อะไรเนี่ยพี่พระเอกก็เลยลากไอ้พระเอกเข้าห้องเรียนทันทีเลย